สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ ในคลิปแบบ Random นะจ๊ะ มาสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คือ วาสนาของเราเนี่ยนะคะจะได้คบกับคนที่ชอบไหมมาถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยอ่าแม่หมอขอแค่สักอ่ะขอห้าใบก็ได้ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะ เราจะดูกันให้ละเอียดไปเลย วาสนาคุณจะได้คบกับคนที่ชอบไหม แม่หมอขอห้าใบจ้าอ่ะใบแรกสิบถ้วยว้าวใบแรกมาดีเลยนะสิบถ้วยนะคะ และอะไร The Star และอะไรสุดท้าย The Judge นะคะใต้สำรับเป็นอะไรใต้สำรับเป็นเจ็ดเหรียญนะคะวาสนาคุณจะได้คบกับคนที่ชอบไหมอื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 มเดี๋ยวแม่หมอขอวิเคราะห์นิดนึงนะคะ อืม จะได้คบกับคนที่ชอบไหมจะได้คบกับคนที่ชอบไหมคะสำหรับชาว Random นี้นะคะ เอ่อ มีความเป็นไปได้สูงว่าคุณและเขานะคะอาจจะได้คบกันแล้วก็อาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันด้วยอืม แต่ว่ามันจะต้องมีเหตุอะแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันจะต้องมีเหตุให้คุณและเขาเนี่ยนะคะต้องพลัดพรากจากกันต้องห่างไกลกันไปก่อนแล้ววันใดวันหนึ่งอะคุณและเขานะคะจะได้กลับมากันเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วแล้วแล้วคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้คบกับเขานั่นเองนะคะเอ่อมีมีคนในชาว Random นี้แม่หมอเห็นว่าอาจจะมีการอธิษฐานเนาะอธิษฐานหรือมีการขอขอให้ฉันได้สมหวังกับคนนี้เถอะขอให้ฉันได้คบกับคนนี้หรืออะไรเงี้ยเออคุณและเขาอะจริงๆมีความเป็นเป็นคู่กันนะมีมีความเป็นดวงสมพงษ์กันนะอืมในพลังงานส่วนใหญ่ของชาว Random นี้นะคะ ก็เท่าที่แม่หมอเห็นก็มีมีดวงที่แบบสมพงษ์กันแต่ว่า จะมาคู่กันช้าจะไม่ได้คู่กันแบบปุบปับอะเออนึกออกไหมจะมีจะมาคู่กันในระยะเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นที่จะได้คู่กันอะบางคนมาเจอกันแบบ แบบถูกที่ผิดเวลาอะไรแบบนี้นะคะไม่อำนวยมีคนใดคนนึงไม่โสดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็เลยทำให้เออคู่กันไม่ได้หรอกยังไงก็คู่กันไม่ได้แล้วแต่ว่ามันจะมันจะมามันจะมีเหตุให้พวกคุณเนี่ยถ้าห่างกันแล้วก็มาเจอกันในระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วในวันนั้นแหละพวกคุณและเขาเนี่ยนะคะก็จะได้คู่กันนั่นเองจ้าเพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือมีโอกาสนะคะมีโอกาสที่พวกคุณและเขานะคะจะได้คู่กันนั่นเองค่ะได้คบกันมันมันเกินกว่าคบอีกอะเออแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันเกินกว่าคบอีกอะมันมันแบบว่ามันจะได้แบบสร้างครอบครัวได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปแบบนี้เลยอะค่ะอืมนะ ใครใครที่อธิษฐานนะคะชอบอธิษฐานถึงเขาอะไรเงี้ยมันมีความเป็นไปได้ว่าจะสำลิดผลนะสิ่งที่คุณอธิษฐานอะไรเงี้ยว่าขอให้ได้คู่กับเขาอะไรเงี้ยมันก็จะบังเกิดแต่ว่าอย่างที่บอกไปมันก็คือจะช้าหน่อยนั่นเองในระยะเวลาที่คุณและเขาเนี่ยเขาเหมาะเหมาะที่จะมาคู่กันเหมาะที่จะได้มาคบกันนั่นเองจ้านะอ่ะใครอยากให้คลิปนี้เป็นของเรานะคะก็ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆนะจ๊ะจากคลิปไปได้เลยนะ ส่วนใครนะคะอยากดูดวงส่วนตัวชมคลิปแล้วไม่มั่นใจโหทำไมมันดีจังเลยแม่หมออะไรเงี้ยไม่มั่นใจนะอยากจะมาเช็คพลังงานส่วนตัวก็ได้จ้าก็บางคนนะคะดูคลิปนะกับเวลามาดูดวงส่วนตัวนี่คือต้องบอกว่าบางคนนี่คือแบบแตกต่างกันเลยนะเออดูคลิปแล้วดีดีแบบนี้แหละดีพลังงานดีมากๆเลยแต่พอมาดูดวงส่วนตัวแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยเออแบบว่าแตกต่างกันเลยอะไรเงี้ยก็ถ้าใครอยากจะให้แน่ใจว่าเป็นเรื่องราวของเราจริงไหมนะจ๊ะอยากจะรู้ว่าเรื่องราวของเราจริงๆเป็นยังไงนะคะก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวดีกว่าเนาะอันนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคุณคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะความแม่นความตรงก็จะมีมากกว่าการดูแบบนี้อยู่แล้วจ้าใครสนใจก็ทักมาหลังไมค์แล้วกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะมุมบนขวามือในคลิปนะโอเคอะก็ประมาณนี้วันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าบ๊ายบาย